สวัสดีครับ เซลล์ปลั๊กวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าหน้าจอนะครับ หน้าปัดของเจ้า Camry สองจุดห้า Premium นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ก็ตอนนี้ปรากฏสวิตช์ on ไว้นะครับ ไม่ได้สตาร์ทรถนะนะครับ แต่ทีนี้ปลั๊กจะมารีวิวตัวของจอ เอ็ม ไอ ดี ให้ดูนะครับ เบื้องต้นเรามาพูดถึงภาพรวมของตัวจอก่อนดีกว่าเนาะ <coughs> จอเนี่ยปลั๊กว่ามันเป็นรุ่น สองจุดห้า เบนซินนะครับ ก็ปลั๊กว่ามันดีไซน์ได้ดูคลาสสิก แล้วก็สีค่อนข้างที่จะสบายตานะครับ แล้วก็ดูทันสมัยดูล้ำมากๆนะครับ ซึ่งก็จะมีแถบจอแสดงผล บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับ ตรงกลางก็จะแสดงผลเกี่ยวกับการเตือนต่างๆนะครับ นะครับ องศาด้านล่างนะครับ ไมล์รวมนะครับ โอ ดี โอ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับ Trip A Trip B ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลานะครับผม ด้านซ้ายเป็นเรื่องของรอบเครื่องเข็มไมล์นะครับ ด้านขวาก็เป็นเรื่องของความเร็วนะครับ แล้วก็เกจน้ำมันนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าปรับความสว่างนะครับ ความสว่างความมืดได้นะครับ จะมีส่วนของตัวแถบตัวนี้อยู่ขอโทษนะครับ นี่ตัวด้านของตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นความสว่างของตัวหน้าปัด ตัวนี้ก็จะเป็นของ Trip A Trip B นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตั้งค่าทริปนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ อ่ะ นะครับ คร่าวๆแล้วนะครับ เราก็มาดูเรื่องของจอตรงกลาง เอ็ม ไอ ดี กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีการเตือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยฝากระโปรงเนี่ยปลั๊กไม่ได้ปิดให้สนิทไว้นะครับ ตัวหน้าจอสามมิติก็จะแสดงรูปรถว่าเฮ้ยหน้าฝากระโปรงเนี่ยปิดไม่สนิทนะนะครับปลั๊กว่าสวยดีนะนะครับ ตัวหน้าปัดตัวนี้แล้วก็จะมีตัวนี้เนี่ยจะบอกให้เราให้ผมเนี่ยนะครับเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะเพื่อที่จะสตาร์ทรถนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ มาดูฟังก์ชันแรกกันนะครับ ตัวใบไม้เห็นไหมจะมีใบไม้มีรูปรถเห็นไหมครับ มีรูปเครื่องดนตรีนะครับอันนี้ก็จะเตือนตลอดนะครับ ซึ่งปลั๊กว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เตือนบ่อยแบบนี้นะครับ อ่ะ เตือนตัวใบไม้ก่อนนะครับ ใบไม้ก็จะบอกถึงอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็น้ำมันในถังเนี่ย น้ำมันในถังเนี่ยสามารถวิ่งได้กี่กิโลนะครับ ตัวนี้กดไปทางด้านขวานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวพวงมาลัยเนี่ยมันติดฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านเอาพูดครับด้านซ้าย <laughs> นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ แล้วก็เรื่องของ Pollution System นะครับ P C A S Safety นั่นเอง แล้วก็เรื่องเรื่องของ แอล ที เอ นะครับเตือนออกนอกเลนนะครับ อ่ะ ทีนี้มาต่อนะครับ หน้าจอนะครับตัว เอ็ม ไอ ดี นะครับ พอกดด้านขวาแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของอ่ะตัวนี้ก็บอกถึงระบบ Eco นั่นเองนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีระบบ Eco ให้ด้วยนะครับ หรือระบบประหยัดน้ำมันนั่นเอง แล้วก็เหลืออีกห้าสิบหกกิโลนะครับ เมื่อดูจากน้ำมันในถังแล้วนะครับ อ่ะ กดขวาอีกครับนะครับ อันนี้คือแสดงหน้าปัดนะครับ เป็นแบบดิจิตอลนั่นเองนะครับ ว่าไม่หน้าปัดเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกโชว์แบบจอดิจิตอลได้นะครับ อ่ะกดลงมานะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบ แอล ที เอ นั่นเองนะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ว่ารถของเราเนี่ยนะครับ ออกนอกเลนไหมนะครับ กดลงมาอีกครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงแล้วนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Audio นะครับ ยู เอส บี Bluetooth ก็คือจะมาโชว์ตรงหน้าตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าวัดนะครับ ลมยางนะครับว่ามีลมยางไหนอ่อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็มองว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆนะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะนี่ครับดูแถบฟังก์ชันในส่วนของตัวพวกระบบ Pollution System นะครับเตือนของการชนนะครับ B เอ่อ Parking Assist ก็คือระบบเซ็นเซอร์นะครับ เตือนนะครับ บี เอส เอ็ม ระบบ Blind Spot Monitor หรือว่าระบบเตือนมุมอับนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะกดปิดหรือเปิดจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีระบบ Rear Cross Traffic Alert หรือว่าระบบเตือนมุมอับขณะที่เราถอยออกจากซองนะครับ หรือถอยออกจากซอยนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการใช้ยังไงคือกดปุ่มโอเคค้างไว้นะครับ ตัวนี้นะครับค้างไว้เสร็จแล้วเนี่ยจะเข้ามาแถบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถจะกดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะปิดมันนะครับ อันนี้คือปิดระบบเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะครับ กดอีกโอเคครั้งหนึ่งก็จะเปิดนะครับ แล้วกราฟิกทางด้านขวาก็จะโชว์ว่าโอเค ฟังก์ชันนี้ทำงานอยู่นะนะครับ เลื่อนลงมาครับ ระบบเตือนมุมอับนะครับ Blind Spot Monitor สั่งปิดได้ครับเนี่ยปิดแล้ว เมื่อเปิดนะครับ สังเกตนะครับผมจะให้ดูตัว อาร์ ซี ที เอ นะครับ จะมีตัวเตือนอยู่ที่มุมกระจกนะครับ พอเรากดนะครับโอเคให้มันเปิดปุ๊บนะครับ จะมีไฟสีส้มขึ้นนะครับว่าขึ้นเตรียมพร้อมการใช้งานนะครับ ก็จะได้ทราบว่าโอเค ระบบพร้อมการใช้งานแล้วนะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือระบบ Rear Cross Traffic Alert คือสามารถที่จะกดปิดได้เหมือนกันนะครับอ่าพอทำงานแล้วมันก็จะมีเสียงเตือนนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถัดมาฟังก์ชันที่เฟืองนะครับ กดลงนะครับ กดลงนะครับ กดลงเนี่ยจะมีฟังก์ชันโผล่ขึ้นมาแถบเนี่ยค่อนข้างหลายอันทีเดียวนะครับ เดี๋ยวว่าจะไล่เรียงกันทีละอันนะครับ ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะนะครับ มาแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ระบบ แอล ที เอ นะครับ เตือนออกนอกเลนนั่นเอง กดโอเคค้างไว้เพื่อเซตค่ามันครับ อ่ะโอเค พวงมาลัยเนี่ยนะครับจะถูกหน่วงด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยออกนอกเลนนะครับ เราก็ตั้ง on ไว้ sensitive ตั้งไว้สูงสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีการเตือนด้วยเมื่อออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้การการเตือนก็เป็นแบบ standard เลยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ โดยการกดปุ่มโอเคนั่นเอง ถัดมานะครับ ระบบ Pre-Collision System นะครับ หรือว่าเตือนก่อนการชนนั่นเอง กดโอเคค้างไว้ครับ สามารถปิดและเปิดได้นะครับ แล้วก็มีมีเขาเรียกว่า sensitive หรือว่าการตอบสนองเนี่ยช้าหรือเร็วตั้งได้มีสามระดับนะครับ เยอะสุดก็คือเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่เขาเรียกว่าเตือนก่อนการชนนะครับ ถัดมานะครับ ซึ่งมักจะบอกว่าสอง สอง สองระบบแรกเนี่ยสามารถที่จะสั่งเปิดหรือปิดนะครับ ผ่านตัวพวงมาลัยตัวนี้ได้นะครับ ถัดมานะครับ เรื่องของ Dynamic Radar Cruise Control นั่นเองนะครับ กดโอเคค้างไว้ครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบเขาเรียกว่าระบบ Curve Speed Reduction ด้วยก็คือสามารถที่จะลดความเร็วขณะเข้าโค้งให้อัตโนมัติเมื่อรถตรวจสอบแล้วว่ารถจะมีอาการหลุดโค้งนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ ระบบ Dynamic Radar Cruise Control ของตัว Hybrid รุ่น Premium นะครับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเป็นระบบ Dynamic Radar แบบ Full Speed นะครับ คือมีเซ็นเซอร์ตรวจจับด้านหน้าด้วยนะครับ รถคันหน้า รถคันหน้าเบรกถึงความเร็วศูนย์ รถของเราก็จะเบรกเหลือความเร็วศูนย์ครับ เมื่อรถรถคันหน้าเคลื่อนตัวไปข้างหน้านะครับ รถก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวตามไปด้วย คือเป็นแบบ full speed ไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ กดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับกดตัวนี้นะครับ กดลูกลูกศรย้อนกลับ อ่า ถัดมานะครับ บี เอส เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งเปิดหรือปิดได้นะครับ แล้วก็มีระบบ sensitive ด้วยนะครับ ก็ตั้งไว้ระดับสูงสุดไปเลยแล้วกันเนาะนะครับ ถัดมานะครับ อาร์ ซี ที เอ นะครับ อันนี้จะตั้งได้เรื่องของเสียงนะครับ ก็ให้มันเสียงดังสุดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถัดมานะครับ กดทางขวานะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเรื่องของเซนเซอร์นะครับ ซึ่งเซนเซอร์ของตัว Camry ตัวนี้นะครับ มันจะเขาเรียกว่าจะชะลอแล้วก็จะเบรกให้นะครับในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้แตะเบรกนะครับ อ่า เซนเซอร์ค่อนข้างที่จะมีระบบที่ค่อนข้างจะฉลาดมากๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะสั่งปิดมันได้นะครับ บางทีเนี่ยปักจะบอกว่าเราอยากจะถอยให้มันใกล้ๆอ่ะ แต่เบรกเนี่ย <laughs> ของตัวเซนเซอร์ตัวนี้มันเบรกอัตโนมัติ บางทีก็อาจจะรำคาญได้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งเปิดหรือปิดระบบนี้ได้นะครับ ถัดมาครับ ระบบเซ็นเซอร์เรามามองรอบคันนะครับ ตัวนี้ก็เซ็นเซอร์รอบคันเลย ถ้ากดปิดก็คือปิดทั้งคันนะครับ แน่นอนครับว่าก็จะปิดเรื่องของระบบเบรกตัวนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นระบบเบรกอัตโนมัติของตัวเซ็นเซอร์ด้วย ถัดมานะครับ ม่านหลังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าเปิดหรือปิดม่านหลังจากตัวจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้จะไม่มีปุ่มให้กดแล้วนะครับ อ่าถัดมาตัวนี้นะครับ กดค้างไว้ครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่า ระบบเตือนลมยางนะครับ ซึ่งถ้ามีการสลับล้อยางนะครับ สลับยางตามระยะเนี่ย ก็มากดที่ตัว Change Wheel ได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมีการ เรียกว่า จดจำด้วยนะครับว่าล้อเนี่ยมีการบันทึกไว้ความความเขาเรียกว่าความจุของลมยางเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาเซตค่าได้ใหม่ทุกครั้งนะครับ ที่ศูนย์โตโยต้าใกล้บ้าน ของคุณลูกค้านะครับ ถัดมานะครับเป็นรูปหน้าปัดแล้วก็รูปเฟืองนะครับ กดโอเคค้างไว้ ครับพอพอเข้ามาในนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าแถบฟังก์ชันขึ้นมาหลายอันเลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาษา unit นะครับ เอาเรื่องภาษาก่อนนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะตั้งภาษาได้นะครับ แหมลูกนี้ลูกนี้สอนภาษาตั้งแต่แรกนะว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ เอาไป <laughs> บางทีลูกค้าบางท่านถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ลูกค้าบางท่านถนัดภาษาไทยก็เปลี่ยนได้ครับนะครับ โดยที่เข้ามาที่คำว่า เซตเนี่ยครับรูปรูปไมล์แล้วก็รูปเฟืองนะ แล้วก็มาที่คำว่า language หรือว่าอันแรกนะครับ เข้าไปนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กดเลื่อนขึ้นแล้วกดโอเคอีกทีหนึ่งนี่ครับ แถบก็จะเปลี่ยนเป็นแบบภาษาไทยแล้ว นะครับ อ่าหน่วยหน่วยคืออะไรก็คืออัตราการสิ้นเปลือง หรือว่าอัตราการที่ตัวรถเนี่ยตั้งค่านะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ อ่า ปักอยากให้ปรับเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม มันจะมีเลือกลิตรต่อร้อยกิโลกับกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็เลือกเป็นกิโลเมตร <laughs> กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง Eco เปิดไว้ครับ ความเร็วแบบดิจิตอลก็เปิดไว้นะครับ เมื่อกี้ที่บักโชว์ให้ดูนะครับ กดลงมาครับรูปอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็คือแถบการแสดงผลนะครับ คือบางทีเนี่ยแถบการแสดงผลเนี่ยเราสามารถเลือกให้มันแสดงได้ว่าเออการขับขี่เราเป็นยังไงอัตราความเร็วเฉลี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถที่จะ ตรงนี้ได้ สามารถที่จะมาเลือกเปิดได้ในแถบในแถบการโชว์ตรงนี้ หรือว่าปิดการแสดงก็ได้ครับ ถ้าเรารำคาญนะครับ แล้วก็ให้เลือกตั้งค่าโรงงานไว้แล้วกันนะครับ ก็คือปิดไว้ก็ได้นะครับ ชนิดการขับขี่ก็คือหลังจากที่เราดับรถแล้วเนี่ยนะครับ พอเราสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยนะครับ ระบบก็จะรีเซ็ตแบบไหนนะครับ หลังสตาร์ทนะครับ หรือว่า ค่าหลังจากการรีเซ็ตก็คือเรากดตั้งค่ามันเอง หรือจากถังน้ำมันก็ได้ครับ คือพอเราเติมน้ำมันเนี่ย มันจะมีการรีเซ็ต นะครับ ปิดหน้าจอก็คือปิดหน้าจอตัวนี้ หน้าจอตัว เอ็ม ไอ ดี เนี่ยจะสามารถปิดได้นะครับ การแสดงผล pop-up ก็คืออย่างตัวเมื่อกี้ครับ ตัวแบบเตือนขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะครับ ให้เรารู้ว่ามีมีอะไรผิดปกตินะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ สามารถสั่งปิดได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้ปิดนะนะครับ บางทีเราเผลอเราลืมนะครับ โอเคครับ ถัดมานะครับ ก็ค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นนี่ก็คือว่า อย่างที่เราเซตมาทั้งหมดเมื่อกี้ของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ สามารถตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานได้โดยการกดปุ่มนี้ แล้วก็กดใช่นะครับ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ปักจะบอกว่าเป็นหน้าปัดที่สวยแล้วก็สบายตามากๆนะครับ ก็คุณลูกค้าก็ มีปัญหาสอบถามนะครับ ฟังก์ชันรุ่นไหนก็สอบถามปักมาได้เลยนะครับ แล้วก็ สอบถามโปรโมชั่นรถเข้ามาได้ด้วยนะครับ ก็ขายรถด้วยนะครับ โอเคนะครับ โปรโมชั่นดีมากๆตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ปลั๊กด้วยนะครับถ้าไงวันนี้ปลั๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมกัน สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็ในส่วนตัววิทยุของตัว Camry สองจุดห้า Premium เนี่ยนะครับ ก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากคู่มือการใช้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ติดมากับตัวรถนะครับผม